สวัสดีครับวันนี้วันที่18เดือนธันวาน,นะครับเป็นวันที่27นะครับของการสวมมุน์นะครับ บันนี้วันที่18เดือนธันวาพุทธศักราช2567เป็นวันที่27ที่ข้าพเจ้านายจิรพงศ์นิชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอรจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคาลัพปัญจนานในบทสวดอย่างน่อยอน,นุ้ยเชิญ บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจะกลก่าวว่าเวสุอันตาคัจฉันตุเทวตาสัตถมังมนุษย์ราชสะสุนันตุสักข,ขะโมกขะทงังสักเฮกาเมจะลูเปคิลิสิการาะตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตาลุว,าะาาาวะนะคะหัตเนเนฆะวัตถุมหิเคเตภูมามจะยันตุเทวาชลาละ,ละวิสเมยักะคันทพันนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนีวร์จันนังสาธะโวเมสุนันตุธรรมสวรนักาโรยัมพัทันตาธรรมสวรนักาโรยัมพัทันตาธรรมสวรนักาโรยัมพัทันตาบทที่สองบทสวดนิมิตการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดในสมาคมบทตังสารนังคาฉามีทำมังสารนังคาฉามีสังขั่งสารนังคาฉามีทุติยามปีุทตังสารนังคาฉามีทุติยามปีทำมังสารนังคาฉามีทุติยามปีสังคั่งสารนังคาฉามีตาติยามปีุทตั้งสารนังคาฉามีตาติยามปีทำบังสารนังคาฉามีตาติยามปีสังขั่งสารนังคาฉามี บทที่4บทสวดสัจจกิริยคตินัตถิเมสรณนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหโฏุสัพพธานัตถิเมสรณนังอันยังธโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหโฏุสัพพธานัตถิเมสรณนังอันยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหโฏุสัพพธา